ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาไทย โดยคุณครูธนภร ศรีชาหลวง โรงเรียนอนุบาลกุสุมาลย์ วันนี้คุณครูจะพาพวกเรามาทบทวนถึงคำกริยา คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการ หรือการกระทำของนามหรือสรรพนามนั่นเองค่ะ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย โดยคำกริยานั้นมีทั้งสิ้น สี่ ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง สกรรมกริยา สกรรมกริยาคือกริยาที่ต้องมีกรรม จึงจะมีใจความสมบูรณ์ ดังตัวอย่างค่ะ ตัวอย่าง สมชายปลูกต้นไม้ สุดาอ่านหนังสือการ์ตูน เด็กๆเล่นวอลเลย์บอล นารีดื่มนม สอง อกรรมกริยา อกรรมกริยาก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรม ก็มีความหมายสมบูรณ์ เช่น นกบิน เด็กๆเต้น เขาว่ายน้ำ สาม วิกตถกริยา วิกตถกริยา คือกริยาที่ไม่มีความหมายในตัวเอง มักตามด้วยนามหรือสรรพนาม เช่น พี่นัทเป็นทนาย ฉันคล้ายคุณย่า อึ่งอ่างกระโดดได้เหมือนกบ สี่ กริยานุเคราะห์ ทำหน้าที่ช่วยกริยาหลัก เช่น คุณแม่จะไปตลาด ฝนอาจตกหนัก เด็กๆกำลังวิ่งแข่ง นักเรียนควรเดินเป็นแถว ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของคำกริยากันค่ะ คำกริยา หนึ่ง เป็นภาคแสดงของประโยค เช่น เขากินขนมอย่างอร่อย สมชายเล่นกีฬาฟุตบอล สอง เป็นการขยายคำนาม เช่น วันเดินทางของเขาคือพรุ่งนี้ สุดานั่งรถเข็น สาม ขยายกริยาด้วยการ เช่น แม่ยืนมองดูลูก สุดาเดินดูนก สี่ ทำหน้าที่เหมือนคำนาม เช่น อ่านหนังสือช่วยให้ฉลาด แม่ชอบทำกับข้าว เป็นต้นค่ะ วันนี้คุณครูธนภร ศรีชาหลวง ห้องเรียนภาษาไทยโรงเรียนอนุบาลกุสุมาลย์ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วพบกันใหม่วันหน้า สวัสดีค่ะ